สวัสดีชาวราศีกรกฎจ้า พบกับช่อง Somma Taro วันนี้เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบขอบพระคุณชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎนี่ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ให้การตอบรับส้มมะพยากรณ์มาโดยตลอด ขอบคุณสำหรับยอด subscribe นะ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ ขอกดติดตามให้ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะ คือไม่ขออะไรมาก ขอแค่กด subscribe ขอแค่กดแชร์คลิป เพราะว่าคลิปนี้ทำให้ฟรี ให้ฟรีสำหรับทุกๆคน ที่ราศีกรกฎก็ดี ลัคนากรกฎก็ดี ขอแค่กดติดตามช่อง Somma Taro ขอแค่คนละหนึ่งแชร์ กดกลุ่มไลน์ กดหน้าเฟซ ได้หมดแชร์ไปเลยนะ แล้วก็ comment ส่งพลังบวกให้กัน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติด เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ The Sun มาเลยนะ สำหรับชาวราศีกรกฎมันก็ต้องมีเรื่องดีๆแหละ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ชาวราศีกรกฎต้องอาศัยความกระตือรือร้นนะจ๊ะ เพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการกระตือรือร้นในเดือนตุลาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะข่าวดีก็มีเข้ามา มันมีเรื่องดีไม่ดีปะปนกันไป แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องดีๆข่าวดีๆ ประชาสัมพันธ์ช่องอ่า YouTube Somma Taro อย่าลืมกดแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ ส่วนใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัว ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีกับส้มมะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท เรื่องโดยทั่วๆไปการเงินการงานความรักรวมๆกัน ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะถามน้อยๆ สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาทพอ แต่ถ้าจะดูเฉพาะความรัก เน้นความรักถามแต่ความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะเปิดพื้นดวง สถานการณ์โดยทั่วไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถามได้ไม่จำกัด โทรคุยก็ได้ พิมพ์เอาก็ได้ ใช้เวลาดูประมาณ สามสิบ นาที โปรนี้ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ก็ส่งข้อความมาในเพจละกันเนาะ เดี๋ยวตอบให้นะจ๊ะ ไพ่ดีมาก ถึงแม้ว่า ตัวตนของชาวราศีกรกฎจะเหนื่อยท้อเซ็งล้า เดอะซัน เก้าเหรียญ อ่า เด็กถือถ้วย The Chariot เก้าดาบ แปดเหรียญ The Strength ห้าเหรียญ หกเหรียญ แล้วก็ The World คือไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความสุขความสำเร็จ แต่ใจเราสิไม่ค่อยแฮปปี้ ความสุขความสำเร็จรออยู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ สิ่งที่คิดสิ่งที่ตัดสินใจลุยเลย เริ่มต้นทำได้เลย เพราะว่าน้ำพักน้ำแรงของเราแหละส่วนหนึ่ง แต่มันจะมีทางออก มันจะมีทางไป The World ออกมาเป็นใบสรุปหมายถึงการที่มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกับเรา ข่าวดีข่าวสารจากแดนไกลติดต่อค้าขายต่างประเทศ หรือคุยหรือคบหากับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือ เพราะว่าไพ่ The World เป็นไพ่ที่ไม่ลำบาก ไม่ลำบากเพราะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ดีมีความสุข แต่ใจเราหดหู่ห่อเหี่ยวเหนื่อยท้อเบื่อเซ็งล้า ไม่แฮปปี้ ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ มันอยากเดินทางไปนั่นไปนี่ อยากทำอันนู้น อยากลงทุนทำอันนี้ อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน มันเป็นสภาวะที่ว่าใครทำงานประจำอยู่ ต้องขยันหน่อย มันหมดพลังงาน มันหมด passion เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไอ้เรื่องของสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดของคนราศีกรกฎ อันนี้ส้มมะไม่ห่วง เพราะว่า The Strength เนี่ย สามารถเอาอยู่ควบคุมสถานการณ์ได้ แก้ไขปัญหาได้ ไม่มีอะไรเลย แต่แค่อยากเปลี่ยน อยากไป อยากให้ชีวิตมันดูมีสีสัน อยากให้มัน action มากกว่านี้ อยากท้าทายมากกว่านี้ ถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย ไอ้เหนื่อยงานเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้แปดเหรียญเนี่ยต้องถามว่างานที่เราทำน่ะ มันเป็นสิ่งที่เรารักไหม เรารักในสิ่งที่ทำหรือเปล่า เราทำในสิ่งที่เรารักไหม แล้วเราพร้อมที่จะรับผิดชอบไหม ถ้าโจทย์มันคือความรัก ถ้างานที่เราทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่เรารักล่ะ ทำยังไง ก็ต้องเปลี่ยนสิ แอคทีฟ สิ กระตือรือร้นสิ ถามใจตัวเองว่าอยากทำอะไร แล้ว The Sun เนี่ย กระตือรือร้น ทะเยอทะยานมุ่งมั่น ออกไปเดินทาง ออกไปเดินทาง ไม่ใช่ขับรถยนต์นะ ออกเดินทางค้นหาความฝัน คิดได้แล้ว เกิดแสงสว่างแล้ว เฮ้ย ฉันอยากทำอันเนี้ย ลุยเลย ทำเลย แล้ว The Chariot ไม่ได้มีใครช่วย เรื่องแบบเนี้ยต้องคิดเอง ต้องตัดสินใจเอง แต่พอเราคิดได้แล้ว ตัดสินใจได้แล้ว เดี๋ยวจะมีคนให้คำแนะนำ เดี๋ยวจะมีคนให้ความช่วยเหลือที่ดี ขั้นตอนแรก เรื่องงานอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลย อยากย้ายย้ายเลย อยากทำอะไรทำเลย ถ้ามันหมดกำลังใจแล้วมันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ก็ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องทน ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วดี มีข่าวดี ใครตกงานว่างงานมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับข้าราชการทหารตำรวจคนมีสี หรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการ สจ๊วต แอร์โฮสเตส หรืองานให้บริการทุกรูปแบบอันนี้ก็ถือว่าดี ขอแค่ว่ามันเป็นงานที่คุณรัก ส่วนคนที่หมดพลังงานแต่ก็ยังไม่รู้จะไปไหน ก็อยากจะบอกว่า ขอให้ทำตรงนี้ไปก่อน คิดไม่ออกใช่ไหม ทำตรงนี้ไปก่อน อยู่ตรงนี้ไปก่อน ผลของการที่เราตั้งใจ ทำงาน ขมักเขม้น ขยัน หกเหรียญ เราจะได้รับการแบ่งปันที่ดี เจ้านายอาจจะให้โอกาส ย้ายสาขาดูไหม ย้ายตำแหน่งดูไหม ย้ายแผนกดีไหม หรือได้รับการปรับขึ้นเงินเดือน หรือใครชอบงานที่มันเจอคนบ่อยๆ เดินทางบ่อยๆ ก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในที่ดี แต่ตอนนี้เอาความเบื่อไปโยนทิ้งแม่น้ำก่อน เอาความเซ็ง เอาความล้า เอาความท้อถอยทุกอย่างไปโยนทิ้งก่อน แล้วเริ่มต้นใหม่ อย่างที่บอก งานประจำก็ดี มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ใครตกงานจะได้งาน หรือใครที่ทำมาค้าขาย จะติดต่อต่างชาติ จะเป็นนายหน้า จะค้าที่ดิน แต่ไอ้เรื่องพวกนายหน้าระวังอย่างหนึ่ง คือการตกลงเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวแค่นั้น ส่วน คนที่ทำธุรกิจ ธุรกิจส่วนตัวเตือนอย่างเดียว อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเก้าดาบ เออไม่ใช่เก้าดาบ เก้าไม้เท้ามากับห้าเหรียญ ลงทุนเพิ่มช่วงนี้จะได้ไม่คุ้มเสีย ส่วนธุรกิจที่มีความเสี่ยงเช่น เจ้ามือแชร์แทงหวยแทงบอลหรืออะไรประจำพวกเนี้ย ใครที่ทำอะไรพวกนี้อยู่ประจำประจำ อย่าโลภมาก ลาภจะหาย หรือใครชวนเอาเงินไปลงทุนตรงนั้นสิ เอาเงินไปทำตรงนี้สิ นู่นนี่ อะไรก็ตามที่ลงทุนในระยะนี้ที่เป็นตัวเงิน ต้องเอาเงินไปลงทุน ต้องเอาเงินไปจม หลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าอะไร เงินมันจะจม เงินมันจะเสียเปล่า เงินมันจะเสียฟรีได้ไม่คุ้มเสีย เพราะมันจะทำให้การเงินของเราติดขัด ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เราทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ลงแรงอย่างเดียวได้ไหม ใช้สมองอย่างเดียวได้ไหม ใช้ connection ใช้สัมพันธภาพ ใช้มิตรภาพ อะไรที่เราทำได้ แต่เราได้เงินด้วย ได้ส่วนแบ่งด้วย แล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยนะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง จริงๆแล้วเรื่องเงินเนี่ย เก้าเหรียญ แปดเหรียญไม่มีปัญหาหรอก ทำในสิ่งที่เรารักด้วย ได้เงินด้วย อย่างเงี้ย แต่เตือนแค่ในเรื่องของห้าเหรียญ ห้าเหรียญอย่าหาเรื่องเสียเงิน อย่าใครแบบว่าใครมาชวนคุยแล้วเกิดความโลภ เกิดความโลภ เฮ้ย เอาสิ เอาเงินไปลงทุนถอนเงินกดเงินโอนเงินไปให้เขาเลยอะไรแบบเนี้ย ระมัดระวังให้ดี หกเหรียญมีเกณฑ์จะได้รับส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งจากการทำงาน ได้รับเงินจากเจ้านาย หรือมีโชคลาภทางการเงิน หรือส่วนแบ่งในเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่ดิน หรือที่บ้านขายทรัพย์สินแบ่งกัน เอาเงินมาแบ่งกัน หรือ ไปเป็นนายหน้า บอกต่อขายบ้านขายที่ดิน อันเนี้ยถ้าไม่มีเรื่องการผิดใจกันเรื่องผลประโยชน์อะก็ต้องตกลงกันให้ดีๆ แต่โดยรวมแล้วถือว่าดีมีเกณฑ์ได้รับส่วนแบ่ง ส่วนใครมาขอยืมเงิน ใครเบียดเบียนเงินในระยะนี้ก็ปฏิเสธไปเถอะนะ โดยรวมแล้วเรื่องเงินไม่มีปัญหา แต่อย่าหาเรื่องเสียเงินนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของความรัก จริงๆแล้ว The Sun คือไพ่คู่แท้ สำหรับคนโสดนะ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้ อาจจะเป็น คนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นต่างชาติ อาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าเรา และบางท่านบางคนก็อาจจะเจอพวกพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติด เพราะว่า The Sun มีเด็กมาด้วยอ่ะ คือถ้าไม่ได้แฟนเด็กกว่าเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่ามีของแถม คือมีลูกติด อันนี้ก็แล้วแต่นะ ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนได้หมด แต่สำหรับคนมีคู่สิ คนมีคู่สถานการณ์ย่ำแย่นะ การสื่อสารพูดจาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย พูดอีกอย่างเข้าใจอีกอย่าง เจตนาจะสื่อสารอีกอย่างหนึ่งอะไร คือเป็นพ่อแง่แม่งอน ผิดใจกันตลอด ทะเลาะกันตลอด แต่มันไม่ถึงขั้นว่าเป็นปากเสียงอะ ขี่งอนอะไรไม่รู้ชอบประชดประชัน อะ คุยกันดีๆ หันหน้าเข้ามาหา คือบางครั้งคนมีคู่ชอบมีอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสาร โดยเฉพาะคนที่อยู่แดนไกล วิดีโอคอลคุยกันเลย บางทีโทรคุยหรือพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ชัดเจนอะนะ เพราะฉะนั้นต้องเห็นหน้ากันบ่อยๆ หรือหาเวลามาเจอกันบ้าง ส่วนใครที่มีลูกยาก อยากมีบุตร อยากมีลูก มีลูกยาก อาจจะต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อยากจะใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย แต่โดยรวมใครอยากมีบุตร อยากจะได้บุตร สำเร็จสมหวังดังใจ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหนื่อยแล้วพอแล้วก็ move on เขาไม่รักเรา เราก็หาคนใหม่นะ มันเหนื่อยแล้วอะ ยืนกอดเสาแล้วอะ ยืนกอดแล้ว มัน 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 มันหมดแรงที่จะสู้ต่อละ เขาไม่รักเราก็ไปเถอะ ไปไหนก็ไป ไปหาคนที่ใช่ ไปเจอคนที่ชอบแล้วจะดีนะ ส่วนคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงในระยะนี้เนี่ย คนมีคู่เนาะ คุณผู้หญิงก็อย่าข่มสามีมากจนเกินไป คุณผู้ชายก็ระวังไว้ให้ดี อย่าหาเรื่องใส่ตัว เดี๋ยวจะหาว่าส้มมะไม่เตือน นอกนั้นนะไม่มีอะไร แล้ว Page of Cup เนี่ย ไพ่เด็กถือถ้วยช่วงนี้ ลางสังหรณ์แม่น Six Sense แม่น โดยเฉพาะในเรื่องของข่าวดีๆ ที่รอคอยอยู่ ใครรอคอยงาน ใครรอคอยเงิน ใครรอคอยบุตร สามเรื่องนี้สำเร็จสมหวังดังใจ แต่เรื่องโชคลาภไม่ต้องไปหวัง อย่าไปหวังกับหวย ไม่รวยแน่นอน แต่ถ้าคาดหวังเรื่องโชคดีส่วนแบ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ใครเอาเงินมาให้ ลูกหนี้เอาเงินมาคืนอะไรอย่างเงี้ย พอได้อยู่ หรือทำงานได้โบนัสอะไรเงี้ยได้ หรือทำอะไรแล้วได้รับส่วนแบ่งอันเนี้ยได้ แต่เรื่องโชคลาภไม่เด่นชัด แต่มันจะเด่นชัดในเรื่องของความช่วยเหลือ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎตัวคุณเองก็เก่ง ทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรง เป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือใคร อันนี้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง แต่โชคดีสำหรับเดือนนี้ The World เข้ามาช่วย อะไรที่ค้างคาจะจบอะไรที่ติดขัดจะได้รับความช่วยเหลือ ใครที่เคยเหนื่อยมาเยอะแล้ว เดือนนี้จะมีคนมาช่วยแก้ปัญหา มาช่วยอุปถัมภ์นะ เดือนนี้จะสบายหน่อย แต่ต้องปรับทัศนคติแค่นั้นจบ เพราะว่า จะมานั่งท้อไม่ได้ จะมานั่งหมดอะไรตายอยากไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ หรือมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาในระยะนี้เดือนตุลาคมนี้ก็ออกไปหาแรงบันดาลใจ ออกไปชาร์จแบตเตอรี่สักหน่อย ส่วนในเรื่องสุขภาพระวังแค่ปัญหาสายตา หลักๆคือปัญหาสายตาเล่นแต่เกมเล่นแต่มือถือจ้องแต่หน้าจอคอมระวังปัญหาสายตา แสงสว่างจ้าเกินไป อันนี้ให้ระมัดระวังกับอาหารการกิน การกินแบ่งเป็นสองกรณีคือท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษกระเพาะลำไส้ กับอีกอันนึงการกินคือของหวานของมัน ระมัดระวังคอเลสเตอรอลเบาหวานความดัน กับไอ้พวกที่มันปวดหลังปวดไหล่ปวดต้นคอปวดกระดูก หาเวลาไปพักผ่อน หาเวลาไปผ่อนคลายไปนวดคลายเส้นบ้าง แค่นั้น ถ้าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎรู้สึกว่ามันเหนื่อยก็พักบ้าง ออกไปเที่ยว ออกไปเดินทาง ออกไปให้รางวัลตัวเองบ้างนะ แล้วพร้อมค่อยกลับมาสู้ใหม่ หาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จ เสริมดวงด้วยการบูชารัชกาลที่ห้าเสริมดวง พระนเรศวร พระเจ้าตากสินไหว้ขอพรได้ หรือองค์พระแม่อุมาเทวี และองค์พระแม่ลักษมี ในกรณีเป็นเทพเจ้าฮินดู พระแม่ลักษมีคือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ส่วนพระแม่กาลี จะเป็นพลังให้กับคุณ จะช่วยในเรื่องของกำลังกายกำลังใจ จะช่วยในเรื่องของอำนาจวาสนา ส่วนการทำบุญเสริมดวง ทำบุญกับคนเร่ร่อนขอทาน เด็กยากไร้หรือสงเคราะห์ คนชราหรือบ้านกำพร้าบ้านเด็ก หรือเติมน้ำมันตะเกียงให้แสงสว่าง หรือทำบุญหลอดไฟถวายเทียนเป็นคู่ เสริมดวงนะ ความเหนื่อย ความท้อ ความเซ็ง ความล้าทุกๆอย่าง ขจัดมันออกไป ไปหาแรงบันดาลใจ ไปหา inspiration แล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ เดือนนี้จริงๆแล้วเป็นเดือนที่ดี แต่เตือนอีกครั้งหนึ่ง อย่าหาเรื่องให้ตัวเองเสียเงินแค่นั้น นอกนั้นทุกอย่าง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้รับความช่วยเหลือที่ดี มีสิ่งดีๆเข้ามา วันนี้ส้มมะลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย ชาวราศีกรกฎ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ